เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผมในช่อง Killer Ranger นะผม วันนี้ผมก็จะมาทำการเปิดกาชานะผมใน ไอ ดี ลึกลับหรือเป็น ไอ ดี ที่เจ็ดของผมนั่นเองนะผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดตามล่าเจมมืดกันนะผมมา ซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยผมขาดแค่เจมมืดอย่างเดียวนะผม อ่าสำหรับธาตุมืดนะผม ตัวที่แบบติดเมตานะผม อ่า ตัวที่ติดเป็นตัวป่วนนะผม อ่า แล้วก็ส่วนธาตุแสงเนี่ยผมขาดแค่หนอนแสงนะ อ่า ตัวใบนะผม อ่า เดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเจมมืดกันก่อนนะผม ซึ่งเจมมืดเนี่ยเป็นตัวที่ติด top ตำนานทุกตัวนะผม อ่า ซึ่งเป็นตัวที่แบบโหดมากๆเลยนะผม เป็นตัวติด meta เลยก็ว่าได้นะผม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะผม ตอนนี้เนี่ยผมมีตัวอยู่ที่แปดสิบใบนะผม อ่า ผมจะเปิดสักสี่สิบใบก่อนละกันนะผม เพราะว่าเผื่อเก็บไว้โคโลโบหน้า หน้าก็หน้าบ้างครับผม อ่า คือผมจะเก็บไว้โคโลโบโคโลโบหน้าว่าไง เพราะว่าโคโลโบหน้าเนี่ยมันน่าจะเก่งอยู่นะผม เพราะว่ามันดังอยู่นะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดตามล่าเจมืดกันเลยนะผม ซึ่งเจมืดเนี่ย skill ของมันเนี่ยบอกว่าบอกได้เลยว่าโคตรโหดเลยนะผม ก็คือมีเป็น skill แช่นะผมมาเป็น skill แบบว่ายิงยิงก็ติดหินนะผม แล้วก็ skill buff ไม่รักษาด้วยนะผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะผม แล้วก็เป็นทีมตัดแร่ด้วยนะผม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ไป ไปสุ่มกันเลยผมไม่ลีลานะ จะได้หรือเปล่านะผมลุ้นแทบตายโอเคมาผมรอบแรกนะผมว่าเราจะเกลือไหมนะผม โอ้โหรอบแรกนะผมเจมเหมือนกันนะผม แต่ไม่ใช่เกมมืดเป็นเกมรถศึก โอ้โหเรียบร้อยผมรอบแรกไปเวสายลมนะผมห้าใบแรกนะ โอเคผมเดี๋ยวเราไปต่อรอบที่สองกันเลยนะผม อ่า มันต้องได้บ้างแหละจริงๆ โอเคผมไป เราส่งกันเลยนะผมวัดใจนะ โอเค ส่วนอ่าไอดีอื่นเนี่ยแต่โคโลโบน่าเนี่ยผมอาจจะแบบไปถล่มโคโลโบโคโลโบน่านะผมอ่าไอดีที่ผมเล็งไว้เนี่ยมีไอดีสามนะอ่าไอดีสามเนี่ยน่าจะแบบไปถล่มโคโลโบน่านะผมอาจจะนะคือผมคาดการไว้แล้วล่ะโอเคส่วนไอดีอื่นยังไม่แน่ใจนะผมแต่ที่รู้ไอดีสามน่าจะสุ่มเก็บบี้ไว้ประมาณเจ็ดแปดร้อยละคือผมจะไปสุ่มโคโลโบนะผมอ่าโอเค เดี๋ยวไปต่อรอบที่สามกันเลยนะผม ซึ่งรอบที่สองเมื่อกี้ก็คือได้ฮิเมะนะผมอ่าก็คือเกลือนะผม โอเคไปต่อรอบที่สามเลยนะผม ส่วนไอดีอื่นเนี่ยก็ ถ้าถามว่าโคโลโบน่าจะสุ่มไหม ที่รู้ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ผมไม่สุ่มแน่ๆนะผมอ่าไม่สุ่มแน่ๆนะเพราะว่า ผมจะดองบี้ไปสุ่มจันทานะผมคือดองบี้ไปสุ่มจันทาเนี่ย คือผมอาจจะไม่ทำซีรีส์นะผมเพราะว่า มันมีซีรีส์ดองรูบี้แล้วไงผมขี้เกียจทำซีรีส์ซองรูบี้ดองรูบี้แบบทั้งคริสต์มาสทั้งจันทานะผมคือมันจะยุ่งยากนะอ่า คือมันจะแบบว่าอัดสองคลิปเลยนะผมเออ ให้ลงคลิปอื่นบ้างนะผมจะลงแต่แบบคลิปซีรีส์อย่างเดียวนะเพราะคลิปซีรีส์อย่างเดียวเนี่ยมันก็ ถ้ากว่าจะถึงสมมุติว่าผมดองไอไอดีหกเนี่ยตั้งแต่คริสต์มาสตั้งแต่วันเดือนเดือนนี้นะผมไปจนถึงเดือนธันวาเนี่ยคลิปก็ประมาณสิบคลิปแล้วนะอืม ถ้าสมมุติว่า จันทราด้วยเนี่ยก็จะประมาณยี่สิบสามสิบคลิปนะเออ โอเคผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันรอบที่สี่เลยนะผม ไป มาแล้วผม โอเคก็สำหรับโคโลโบน่านะผมเออ ก็อาจจะสุ่มแค่ดีสามนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม โอเครอบนี้ก็เกลือนะผมโอ้โห รอบที่สี่เกลือนะผมมารอบที่ห้าต่อเลยครับผม ไป อ่า เดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม ไอ ดี สี่ด้วยนะผมอ่าสำหรับอ่าไอเกมมืดนะ โอเคเราติดตามกันได้เลยนะผมว่าเราจะเกลือไหมนะผม เราจะแยกคลิปกันนะผมอ่าเราจะไม่แบบว่า อันนี้กันนะ โอเคไป รอบที่หกนะผมรอบที่หกนะ หกหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคไปต่อเลยนะผม โหเกลือมากโอ้ขอเจมมืดได้ไหมโอ้โห เกมให้ผมฮัตต้นหนมานะครับผม โอเคไปต่อเลยนะผม เจมมืดต้องมาละจังหวะเนี้ย คือผมยังได้มาแล้วเจมมืดเนี่ย ไปครับผม โอ้โหแล้วปูไซมอนสองตัวติด โอเคผมรอบท้ายผม ไป มา น่าจะเกลือตามสเต็ปแล้วผม โอเคไปนะผม โอ้โคตรเกลือโอ้เกินไปเปล่า โอ้โหเมกาแมชชีนะผม ผลสรุปวันนี้นะผมก็คือเกลือนะผม ตัวที่เราได้มานะผมก็จะมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าตัวที่เราได้มาก็มีแปดตัวนะผมซึ่งแต่ตัวนี้ใช้งานแทบไม่ทักตัวเลยนะผมคือใช้งานไม่ไม่ดีสักตัวนะ โอเคอมยิ้มองุ่นที่ใช้ดีหรือเปล่า อืมกระเด็นถอยหลังด้วยแต่ผมว่าใช้มันใช้ไม่ดีนะเออ ก็คือเกลือนะผมเกลือหมดเลยนะคือไม่ได้ตัวดีสักตัวเลยนะผมโอเค สำหรับ ไอ ดี ลึกลับนะผมโอ้โหไม่ได้เลยนะโอ้โหเสียดายอ่ะ ถ้าได้เจมืดมาเนี่ยผมน่าจะเอาแทน มิลิมนะเออโหเสียดายมากเลยอ่ะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย